ไปไปนอนพักผ่อน
นอนจั่งใดสิไปล้างรถอยู่ก็ยังว่า
คือสิถูกใจเพิ่นหลายได้เว้ากับผู้สาว
ความสุขของกะทิ ความสุขของกะทิเนาะ
<coughs> คุยกับไผ <coughs> เอ้าหน้าคุ้นคุ้นเจนนั่น
ไปล้างรถที่ไหนนะ
ก็ล้างอยู่นี่ล่ะหน้าบ้านเนี่ย เมื่อเช้าว่าจะล้างแล้วหาน้ำยาขัดยางบ่พ้อเลยบ่ได้ล้าง ตื่นแต่แปดโมงพู้น มื้อแลงก็สิล้างรถแล้วประมาณตีสอง นอนตีสามตีสี่คือเก่านั่นล่ะ
อืม
อย่าหัวหัวคือบ่เชื่อนี่
พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ขำเฉยๆไม่ได้บอ
ได้ได้ คิดถึงจังเลย โอ้ยเขินห่าขวดดากมึงเอ้ย หน้าตาแฮ่งบ่ให้อยู่ยามเขินก็ได้ กล้องเจ้าคือฟรุ้งฟริ้งแท้จารยะ อะไรนะ
แต่ว่านอนพักผ่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
อืม
โอ้ยเว้าปานเจ้าของสินอนไว
ไปนอนแล้วเนี่ยง่วงไม่ไหวแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่คุยกับคิวสองเด้
อืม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 
ไอ้นี้
เนี่ยฉันคิวสองนะนี่ ต่อจากอาจารย์ยะนี่
ไหนไหน ไหน
ไหนคือ
หมายหมายหมายถึง
มีคิวสามบ่นี่
ไม่มี คิวสามคืออะไรอ่ะ อ๋อมีจะหมายถึงว่าจะมีคนโตโทรมาต่อนี่ไหม
คนคุยไง ใช่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจอาจจะมีเพื่อนมีพี่มีน้องโทรมาก็ได้
เอ้า นอนแล้วสิหลับจั่งใด งั้นก็คุยให้หลับไปเลย
อืม
ก็จะนอนแล้วจะนอนแล้ว
เอาฉัน บ่มีคิวที่แบบจองยาวยาวบ่ จองข้ามมื้อข้ามเดือนข้ามปีจั่งซี้นะ พู้นน่ะเพิ่น
ไม่มี
เห็นว่าเราคิดฮอดนี่ก็ โอ้ย เฮ็ดบาปเราเดะ
ทำไมถึงต้องให้ add ไลน์ไปอ่ะไม่เข้าใจ
เมื่อกี้ก็คิดว่าน้องหม่อนอยู่วะ
ตายยากชิบหาย
ไม่ไม่ทำไมถึงให้ add ไลน์ไป
ก็เจนบอกว่า อิหยังเกาะ Messenger มันบ่แจ้งเตือนบ่ แม่นบ่ เผื่อ LINE มันแจ้งเตือน
ใช่ใช่ใช่
กินข้าวกับหยัง โอ้ย อยากไปลาดพร้าวเดะ
มาชี
มาสี่
แค่ปากซอยนะจ๊ะ อย่าจ้องคักหลายเขิน
เอา เอาโอเคโอเคเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน
ติ
เดี๋ยวพอดีมีสายเข้า
บ่เชื่อดอก
ลูกค้าโทรมา
เอาตัวหลาย ขี้ตั
ลูกค้าลูกค้า
วผู้สาวขี้ตัว
ลูกค้าโทรมาเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน
ผู้ใดมันเปิดแค่แค่สามสี่ทุ่มเลยดิ <laughs> ลูกค้าก็ได้ เอา สูบซ่าตีหัวหักหัวคักแท้ เนาะ <laughs> เป็นบ้า
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหล้วครับพี่น้อง แกล้งคนซื่อ ถึกตัวใดมาเนาะ ล้างรถตอนสี่ทุ่มครับ <laughs> ห้าทุ่ม
โอ้ยคาแค่เรา
<coughs> มันจะมีความสุขเนาะได้ออกกับผู้สาวนี่เนาะ พี่อู <coughs> เอ้าพี่จีนโทรมาอีกแล้ววะ โทรมาหยังวะคิดฮอดบ่เหรอ
มามาแซ่บเท่ เขามาให้กำลังใจวะ ตอนนี้เสียผัวให้กำลังใจไปแล้ว
เอาเอาไว้สำเร็จละคลิปนี้แกล้งคนม่วนล่ะครับ <laughs>